สวัสดีครับท่านลูกค้านักลงทุนและผู้แนะนำการลงทุนของบลจ. Lief Capital นะครับเราก็พบกันทุกสิ้นเดือนเหมือนเดิมกับ Monthly Secular Update นะครับก็จะเป็นสรุปย่อๆภายใน 15 นาทีที่ผมจะเล่าเรื่องของสภาวะการลงทุนแนวโน้มนะครับโอกาสความเสี่ยงผลตอบแทนที่เราติดตามแล้วก็เฝ้าระวังอยู่นะครับรวมไปถึงกลยุทธ์การลงทุนที่เราดำเนินไปในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับยาวไปจนถึงผลตอบแทนของนโยบายหน้าตาเป็นยังไงเสี่ยงกลางเสี่ยงต่ำเสี่ยงสูงนะครับเปรียบเทียบกับเกณฑ์วัดผลเนี่ย benchmark เปรียบเทียบกับการลงทุนที่มีลักษณะใกล้เคียงกันเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงนะครับดีกว่าด้อยกว่ายังไงนะครับก็จะเล่าสั้นๆอยู่ตรงนี้นะครับท่านสามารถพิจารณาข้อมูลตรงนี้ประกอบกับเอกสารที่เราส่งให้ท่านด้วยอีเมลเนาะทุกสิ้นเดือนนะครับก็จะมีสถานะการลงทุนนะครับถือหลักทรัพย์อะไรอยู่บ้างกำไรขาดทุนเป็นยังไงนะครับค่าใช้จ่ายต่างๆรวมถึงแนวโน้มที่เป็นภาคบรรยายนะครับเผื่อท่านไม่มีเวลาฟังก็สามารถที่จะอ่านไปด้วยกันได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าพิจารณา3อย่างครบถ้วนนะครับก็จะเป็นภาพการลงทุนที่สมบูรณ์และเราก็จะคุยกันทุกสิ้นเดือนแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับเส้นทางการลงทุนข้างหน้านะครับยังมีเมฆหมอกนะครับแห่งความกังวลปกคลุมอยู่พอสมควรนะครับเหตุผลมันเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็จะแบ่งเป็น3ส่วนนะครับก็คือสรุปภาวะการลงทุนนะครับเรื่องของการเคลื่อนไหวของกลุ่มสินทรัพย์ asset class ต่างๆนะครับกลยุทธ์ของบลจ. Leaf นะครับที่ดำเนินไปปรับพอร์ตและก็ผลการดำเนินงานนะครับเข้าสู่ส่วนแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่าในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยผลตอบแทนของสินทรัพย์เสี่ยงเป็นส่วนใหญ่นะครับเกือบจะทุกสินทรัพย์ก็เป็นออกไปทางในสีแดงเนาะเป็นติดลบนะครับก็คือลงไปประมาณ 4-5% ได้นะครับเหตุผลก็คือว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็เดือน7เนี่ยผลตอบแทนของกลุ่มสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยค่อนข้างดีนะเป็นบวกเขียวเข้มๆเกือบทุกสินทรัพย์เลยทีเดียวนะครับเดือนสิงหาที่ผ่านมาเนี่ยพอมีเรื่องของอัตราเงินเฟ้อที่มีคาดการณ์ออกมาเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างชะลอตัวแล้วเนาะสอดคล้องกับสิ่งที่บลจ. Leaf คิดไว้นะครับก็คือว่าจะผ่านจุดพีคไปแล้วนะครับและค่อยๆชะลอตัวแต่ไม่ได้ชะลอลงเร็วนักนะครับน่าจะกินเวลาจนถึงประมาณไตรมาส1ไตรมาส2ปีหน้านะครับถึงจะเข้ามาสู่ระดับ 5-6% ได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็ทำให้ตลาดค่อนข้างผันผวนพอสมควรนะครับประกอบกับช่วงสัปดาห์ที่3สัปดาห์ที่4เนี่ยก็มีเรื่องของ message จากทางเฟดนะครับธนาคารกลางของสหรัฐที่บอกว่าจะไม่สนใจเท่าไหร่นะครับว่าเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยจะเป็นยังไงแต่ว่าอยากจะขึ้นดอกเบี้ยให้ได้ตามแผนเพื่อควบคุมเงินเฟ้อไม่ให้ร้อนแรงจนเกินไปนะครับก็เป็นสิ่งที่ตลาดไม่ค่อยจะชอบสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าขึ้นดอกเบี้ยแบบรุนแรงและรวดเร็วเนี่ยน่าจะส่งผลกระทบต่อ valuation ต่อราคาเหมาะสมของสินทรัพย์กลุ่มที่เป็นหุ้นกลุ่มอสังหากลุ่มตราสารหนี้ค่อนข้างมากทีเดียวนะครับขึ้นดอกเบี้ยแรงๆเนี่ยตลาดไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับเรื่องของ ECB นะครับในกลุ่มยูโรโซนก็ยังคงมีความน่าเป็นห่วงนะครับธนาคารกลางเนี่ยยังคงขึ้นดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อต่อสู้กับเงินเฟ้อแต่เงินเฟ้อของทางยูโรโซนเนี่ยจะมีความยากในการที่จะควบคุมดูแล หน่อยหนึ่งเพราะว่ามีเรื่องของความขัดแย้งเรื่องของสงครามยูเครนรัสเซียนะครับที่เข้ามากระทบกับราคาพลังงานนะครับโดยเฉพาะยูโรโซนเนี่ยกำลังจะเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับที่ต้องใช้พลังงานค่อนข้างมากถ้าตรงนี้พลังงานยังไม่ลดลงก็อาจจะทำให้ต้นทุนการใช้ชีวิตค่าครองชีพและก็คือเงินเฟ้อของยูโรโซนเนี่ยคงไม่ได้ชะลอลงง่ายๆนะครับในขณะเดียวกันนะครับส่วนของจีนก็เช่นเดียวกันว่ายังมีปัญหาที่ค่อนข้างเรื้อรังมาตั้งแต่ต้นปีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโควิด -19 ท่านสีจิ้นผิงเนี่ยอยากจะให้เป็น zero ให้ได้นะครับก็มีการปิดเมืองนะครับกันอีกรอบหนึ่งนะครับทำให้ตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยดูเหมือนจะไปไม่ถึงฝั่งฝันสักเท่าไหร่นะครับต้นปีเรามองกัน 5.5 นะครับตอนนี้น่าจะเหลือประมาณ 3.2 ถึง 3.0 แล้วนะครับอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะครับที่จีนอาจจะดูทรงแล้วเนี่ยยังไม่ได้มีข่าวดีออกมาสักเท่าไหร่นะครับเนื้อหาเป็นยังไงในรายละเอียดเดี๋ยวเรามาดูกันแบบสั้นๆนะครับตัวเงินเฟ้อสหรัฐนะครับอย่างที่แจ้งไปก็คือว่าชะลอตัวลงนะครับผ่านจุดพีคไปแล้วนะครับเราเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ 9% กว่าตอนนี้มาเหลือ 8.5 นะครับจริงๆที่ปรับตัวลงมาเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเรื่องของราคาพลังงานเนาะราคาน้ำมันในช่วงสิงหาคมที่ผ่านมามีการปรับตัวลดลงนะครับจากระดับสูงกว่า100เหรียญเนี่ยลงมาเหลือแล้ว 80-90 เหรียญได้นะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เงินเฟ้อมีแนวโน้มจะชะลอตัวลงมาในอีก 1-2 เดือนข้างหน้านะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในส่วนที่เป็นค่าครองชีพจำเป็นต่างๆเนาะเรื่องของต้นทุนในการบริโภคนะครับที่อยู่อาศัยการท่องเที่ยวเนี่ยยังไม่ได้ชะลอตัวลงนะครับมีแนวโน้มจะปรับตัวสูงขึ้นด้วยนะครับเพราะคนเนี่ยย้ายจากภาคการซื้อสินค้านะครับเป็นไปสู่ภาคของการบริการมากขึ้นเพราะฉะนั้นเงินเฟ้อในส่วนนั้นนะครับก็จะยังคงค่อนข้างไม่ได้ชะลอตัวลงมากนะครับส่วนใหญ่เป็นเพราะราคาพลังงานก็ยังดีใจมากไม่ได้นะครับต้องรอให้มันชะลอตัวลงทั้ง2ส่วนน่าจะเป็นข่าวดีที่ค่อยๆเข้ามานะครับ ในส่วนของตลาดแรงงานนะครับยังคงดีอยู่ถามว่าทำไมต้องดูตลาดแรงงานนะครับเพราะว่าการที่จะเงินเฟ้อมันสูงเนี่ยแล้วเฟดเนี่ยต้องการขึ้นดอกเบี้ยเร็วๆเนี่ยสิ่งที่จะเป็นผลเสียตามมาก็คือว่าตัวเลข demand นะครับเรื่องของค่าครองชีพที่สูงขึ้นเนี่ยทำให้คนบริโภคใช้จ่ายน้อยลงนะครับพอใช้จ่ายน้อยลงเนี่ยเรื่องของตัวเลขที่มันเงินมันจะหมุนเวียนไปเนี่ยมันก็จะเริ่มชะงักแล้วนะครับมีสินค้ารอซื้อแต่คนไม่ซื้อนะครับเพราะว่าค่าครองชีพสูงต้องเก็บเงินบางส่วนไว้นะครับเพื่อประทังชีวิตนะครับยังไม่สามารถบริโภคเกินจำเป็นได้ทำให้เศรษฐกิจตัวเลขเนี่ยมันอาจจะชะลอตัวลงไปนะครับแต่ว่าที่เราต้องดูการจ้างงานเพราะว่าตัวเลขการจ้างงานเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่น่าจะทำให้เป็น indicator ที่ บ่งชี้ว่าเศรษฐกิจจะชะลอจริงหรือเปล่านะครับถ้าว่างงานกันเกิน 6-7% นะครับตัวเลขปกติเฉลี่ยประมาณ 4% เนาะตอนนี้อยู่ประมาณ 3.7 3.9 นะครับถ้ามันขึ้นไป 6% 7% เมื่อไหร่เนี่ยเป็นเรื่องที่น่ากังวลแล้วแต่ปัจจุบันนี้นะครับยังอยู่ในระดับที่พอยอมรับได้นะครับ 3.7% ถือว่าไม่ได้สูงจนเกินไปถ้าตัวเลขตัวนี้เริ่มมีสัญญาณธงแดงขึ้นมาเนี่ยเราก็จะใช้ตัวนี้ในการที่จะพิจารณาในการปรับแผนปรับกลยุทธ์ต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องบอกว่าเงินเฟ้อยังอยู่นะครับตัว ค่าจ้างนะครับก็ยังค่อยๆปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าตลาดแรงงานที่ค่อนข้างตึงตัวแต่การว่างงานเนี่ยยังอยู่ในระดับที่ไม่ได้กังวลสักเท่าไหร่นักนะครับเราก็จะมอนิเตอร์กันต่อไปนะครับเงินเฟ้อในเดือนกรกฎาคมยุโรปนะครับสูงขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้าอันนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าไม่ได้ชะลอลงเหมือนสหรัฐนะครับเพราะว่ามีราคาพลังงานที่ค่อนข้างเป็น ปัจจัยสำคัญนะครับในการที่จะส่งตัวเลขเงินเฟ้อให้มันสูงขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องดูว่าตัวเลขของยุโรปเนี่ยค่อนข้างจะควบคุมยากนะครับแล้วก็การลงทุนของเราเนี่ยก็ยังชะลอลงทุนอยู่นะครับคือเราไม่ได้มีสัดส่วนในยุโรปมากเพราะว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยทางฝ่ายจัดการลงทุนมองว่ายังมีความซับซ้อนนะยังมีความขัดแย้งยังมีความชุลมุนอยู่พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราชะลอการลงทุนในยุโรปนะครับ เฟดและ ECB นะครับยังแสดงจุดยืนที่จะขึ้นดอกเบี้ยเพื่อควบคุมเงินเฟ้อนะครับอย่างที่คุยกันไปว่าถ้าเกิดมีท่าทีว่าจะชะลอลงหน่อยเนาะขึ้นดอกเบี้ยไม่ต้องถึง 3.5% ก็ได้นะครับถ้าเป็นแบบนี้จะเป็นข่าวดีให้กับการลงทุนในกลุ่มที่เป็นสินทรัพย์เสี่ยงแต่ว่าเฟดกับ ECB ไม่ได้มีท่าทีแบบนั้นนะครับช่วงปลายเดือนผลตอบแทนของสินทรัพย์กลุ่มที่เป็นหุ้นอสังหาและก็ตราสารหนี้ก็เลยมีการปรับตัวลงมาค่อนข้างมีนัยยะสำคัญพอสมควรนะครับทีนี้มาดูทางจีนกันบ้างครับก็มี2ประเด็นที่เป็นน่าเป็นห่วงเนาะก็คือเรื่องของ zero COVID นะครับกับภาคอสังหาริมทรัพย์ที่ยังไม่ฟื้นยังไม่คลี่คลายสักทีนะครับมาดูเรื่องของ zero COVID กันก่อนนะครับก็พอดีว่าดันมีเคสการติดเชื้อนะครับระดับหลักพันนะขึ้นมาในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับแล้วไปโดนเอาเมืองสำคัญด้วยนะครับคือประมาณอันดับ6นะของการสร้าง GDP ของประเทศจีนนะครับคือเมืองเฉิงตูเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าต้องล็อกดาวน์เพิ่มเติมนะครับแล้วก็กระทบต่อตัวเลขของ GDP เติบโตในปีนี้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับที่ในเรื่องของนโยบายของการมาตรการเกี่ยวกับไวรัสเนี่ยที่ค่อนข้างเข้มงวดและบางทีอาจจะเข้มงวดจนเกินไปนะครับจากสายตาของนักลงทุนต่างชาตินะครับทีนี้ภาคอสังหานะครับอย่างที่เราทราบกันดีว่าก่อนหน้านี้ก็ตั้งแต่กลางปีนะครับก็มีทยอยออกมาตรการกระตุ้นต่างๆนะครับเสริมสภาพคล่องนะครับให้กับธนาคารเนาะแล้วก็ช่วยพวกผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์เนี่ยให้สามารถที่จะค่อยๆผ่องถ่ายของออกมาได้เรื่อยๆนะครับในขณะที่ก็ไม่ได้ให้ลุกลามไปแบบสร้างเมืองร้างสร้างตึกร้างอะไรมากมายนักไม่ให้เกิดภาวะฟองสบู่นะครับแต่อย่างที่เห็นกันในเรื่องของ3 driver สำคัญนะครับก็จะมี real estate เนาะก็จะมีเรื่องของ infrastructure นะครับแล้วก็ภาคการผลิตเนี่ยจะเห็นว่าตั้งแต่ slow down ลงมาเนี่ยตัวที่เป็นภาคการผลิตกับตัวที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาได้นะครับแต่จะมีภาคอสังหาริมทรัพย์เนี่ยแหละครับที่ค่อยๆดิ่งลงเรื่อยๆนะครับยังไม่ได้ฟื้นตัวสักทีนะครับก็ค่อนข้างฉุดภาพ GDP growth ของปีนี้จีนพอสมควรนะครับและทำให้นักลงทุนเนี่ยอาจจะยังชะลออยู่นะครับว่าเฮ้ยจะสรุปจะเป็นยังไงจะลุกลามไหมนะครับจะเป็นหนี้เสียสักกี่มากน้อยนะในส่วนของอสังหาริมทรัพย์จีนอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าชะลอตัวลงนะครับถ้ามองว่าเป็นข้อดีก็ได้นะครับจะมองเป็นข้อเสียก็ได้ข้อดีก็คือว่า อย่างน้อยเนี่ยคนที่เป็นผู้ออกนโยบายนะครับของภาครัฐของจีนเนี่ยก็คือรู้แล้วล่ะว่ามันมีปัญหานะครับแล้วก็พยายามที่จะค่อยๆแก้นะครับไม่ให้เกิดภาวะฟองสบู่นะครับลด demand ลงนะครับลด supply ลงนะครับให้มันไม่ร้อนแรงไปมากกว่านี้นะครับในขณะที่ค่อยๆแก้ปัญหาจากด้านล่างนะครับในมุมมองของบลจ. Lief Capital เนี่ยเราก็มองว่าเป็นข้อดีนะครับก็คือว่าเป็นการแก้ปัญหานะครับไม่ให้ซ้ำรอยเดิมในอดีตนะครับถึงแม้จะร้อนแรงได้ไม่เท่าตามที่คาดนะครับแต่ว่าอย่าให้มันเป็นวิกฤตอย่าให้มันเป็นปัญหาที่แบบบานปลายจนแก้ไม่ทันนะครับก็ดูอาจจะเป็นการชะลอตัวลงบ้างนะครับแต่ทางเราเป็นมองเป็น positive นะครับในระยะยาวมากกว่านะครับตัวเลขระยะสั้นเนี่ยก็คือว่าจะเห็นว่ามีการชะลอตัวลงค่อนข้างพอสมควรนะครับ ความพยายามในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับก็อย่างที่ทราบกันดีว่ามีการออกเนาะลดมาตรการ Reserve Requirement นะครับเพื่อให้ธนาคารกลางกับเล็กเนี่ยมีสภาพคล่องมากขึ้นนะครับไม่จำเป็นต้องสำรองเงินสดไว้มากนะครับสามารถเอาไปปล่อยกู้เพื่อให้เกิดสภาพคล่องให้เงินมันหมุนต่อไปได้นะครับแต่ก็ไม่ได้มากจนเกินไปที่ทำให้เกิดภาวะของฟองสบู่นะครับอันนี้เราก็ติดตามดูอยู่อย่างใกล้ชิดนะครับในภาคอสังหาของจีนในส่วนประเด็นความเสี่ยงนะครับด้านการเมืองของจีนไต้หวันและสหรัฐนะครับทางบลจ. Lief Capital เรามองยังไงบ้างนะครับก็ต้องไปเริ่มจากจุดที่เป็นข้อมูลข้อเท็จจริงก่อนนะครับก็คือว่าทางสหรัฐเนี่ยก็ส่งคุณแนนซี่เข้าไปสนับสนุนไปกล่าวสุนทรพจน์นะครับว่าไต้หวันเนี่ยเธอแยกออกมาเถอะนะครับฉันสนับสนุนเธอเองนะครับในขณะที่จีนเนี่ยก็บอกว่ามีนโยบายเดียวไม่มีทางเลือกอื่นนะครับคือจีนเดียวไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีนนะครับก็เกิดความหึ่มๆกันนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าณปัจจุบันก็เพียงเป็นแค่การแบนสินค้าบางประเภทนะครับเพื่อเป็นการดำเนินมาตรการบางอย่างนะครับว่าเธอมาลุกล้ำเส้นตรงนี้ของฉันเนี่ยฉันก็ต้องแบนสินค้าที่เป็นอาหารเกษตรประมงนะครับแต่ยังไม่แตะสินค้าสำคัญอย่างเซมิคอนดักเตอร์นะครับตัวนั้นก็ค่อนข้างมีนัยยะสำคัญพอสมควรกับ 2 ก็คือมีการซ้อมรบนะมีการวางกำลังคนนะครับยุทโธปกรณ์ต่างๆที่พร้อมที่จะเข้าสู่ระดับของความรุนแรงที่มากขึ้นแต่ยังไม่ถึงจุดนั้นนะครับก็เป็นการซ้อมรบแบบรอบๆเกาะนะครับเพราะฉะนั้นที่จะเกิดขึ้นก็คือจะมีความรุนแรง3ระดับเนาะเป็น scenario base นะครับก็คือว่ามีเบามีกลางแล้วก็มีรุนแรงนะครับทางเราเนี่ยผู้จัดการกองทุนเรามองว่ายังไม่รุนแรงมากนักนะครับปัจจุบันนี้คือมอง2เรื่องถ้ามีความการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์นะมีการยิงกันมีการเสียชีวิตเนี่ยอันนี้ก็1เรื่องละกับ2คือถ้ามีเรื่องของการแตะสินค้าที่มีนัยสำคัญเช่นเซมิคอนดักเตอร์นะครับหรือเกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยก็มองว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ซีเรียสขึ้นมาแล้วนะครับแต่ปัจจุบันนี้ยังไม่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามองและติดตามอยู่ก็คือว่าปัจจุบันความรุนแรงและผลกระทบจะยังไม่มากแต่เป็นลักษณะที่ค่อยๆ stable แล้วก็ห่างๆกันไปมากกว่านะครับอันนี้เราก็ติดตามดูอย่างต่อเนื่องนะครับสรุปมุมมองนะครับต่อสภาวะการลงทุนที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับก็อยู่ด้านล่างเลยนะครับก็บอกว่าในระยะสั้นเนี่ยเศรษฐกิจอาจจะชะลอตัวนะครับและถึงขั้นถดถอยได้นะครับเพราะว่าท่าทีของเฟดเนี่ยก็ค่อนข้างรุนแรงนะว่าจะสนว่าเงินเฟ้อเนี่ยต้องอยู่ในระดับกลับมาอยู่ในระดับที่ค่าเฉลี่ยมาตรฐานเร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับโดยการขึ้นดอกเบี้ยตรงนี้ก็จะไปกระทบออกที่ของตัวเลข demand แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจที่จะมีแนวโน้มชะลอตัวลงค่อนข้างรุนแรงนะครับแล้วก็จะน่าจะแบบมีลักษณะที่แผ่ขยายออกไปในเรื่องของตลาดทุนด้วยนะครับแล้วก็สินทรัพย์เสี่ยงด้วยนะครับ ระยะยาวเรามองว่าในระยะยาวนะครับเรามองว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยจะกลับเข้าใกล้ระดับปกติที่ทำให้เศรษฐกิจฟื้นตัวได้อย่างยั่งยืนนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องเฝ้าระวังว่าเฮ้ยการขึ้นดอกเบี้ยเร็วๆแบบนี้เงินเฟ้อลงก็จริงนะครับแต่ต้องไม่ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันแย่มากซะจนแบบเป็นถดถอยในระยะยาวนะครับก็เป็นหน้าที่ของฝ่ายจัดการลงทุนของเรานะครับที่ต้องมอนิเตอร์ตัวเลขเศรษฐกิจเหล่านี้ถ้ามันมีความเสี่ยงนะครับเช่นการว่างงานอาจจะขึ้นไปแตะ 6 แตะ 7% เมื่อไหร่เนี่ยเราก็ต้องปรับพอร์ตก่อนนะต้องลดความเสี่ยงลดหุ้นก่อนที่มันจะได้รับผลกระทบมากไปกว่านี้นะครับเราไปดูส่วนที่2นะครับเรื่องของ asset class นะครับการเคลื่อนไหวในเดือนที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างนะครับอย่างที่เล่าไปนะครับก็คือว่าช่วงต้นเดือนเนี่ยก็มีการปรับตัวขึ้นนะครับต่อเนื่องจากเดือน 7 แต่ว่าพอกลางถึงปลายเนี่ยก็ได้รับผลกระทบจาก message ของเหล่าธนาคารกลางที่มาจะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยก็กระทบต่อทั้งกลุ่มอสังหานะครับแล้วก็กลุ่มตราสารหนี้ค่อนข้างมากพอสมควรนะครับถ้าดูแท่งสีแดงนะครับผลตอบแทน 1 เดือนเนี่ยจะเห็นว่ามาอยู่ทางฝั่งซ้ายกันหมดนะฮะจะมีหุ้นไทยนะครับกับอสังหาไทยนะครับที่ปรับตัวขึ้นมาได้นะครับเพราะว่าเราจริงๆเราก็ไม่ได้เราค่อนข้างถือว่าแข็งแรงทีเดียวนะครับในปี 2022 นี้นะครับถึงจะไม่ได้ขึ้นเยอะมากนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ลงเยอะเหมือนตลาดต่างประเทศนะครับจะมีดอลลาร์นะครับที่แข็งขึ้นมานะครับนอกนั้นจะเป็นติดลบหมดนะครับโดยเฉพาะ Bitcoin นะครับ digital asset นี้ลงไปถึง 15% เลยทีเดียวนะครับค่อนข้างผันผวนอยู่มากในตอนนี้นะครับสำหรับท่านที่มีการลงทุนอยู่นะครับก็ดูไว้ประกอบเป็นข้อมูลนะครับเรื่องของราคาน้ำมันนะครับปรับลงประมาณ 10% นะครับแล้วทองก็ลงเช่นเดียวกันนะครับหุ้นดัชนี S&P 500 นะครับลงไปประมาณ 4% กว่าๆนะครับทีนี้มาดูผลตอบแทนแล้วก็กลยุทธ์ของ Lief Secular Fund ในช่วงเดือนที่ผ่านมากันบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าถือลงทุนต่อเนื่องนะครับกลยุทธ์ของเราตอนนี้ก็คือว่าเราเน้นที่การลงทุนระยะกลางถึงยาวนะครับเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยสิ่งที่เราคาดการไว้ก็คือว่าค่อยๆชะลอตัวลงนะครับผ่านจุดพีคไปแล้วและชะลอตัวลงเข้าสู่ระดับปกติประมาณกลางถึงไตรมาส 3 ปีหน้านะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนตอนนี้เราก็ต้องมองข้ามช็อตไปนิดนึงนะครับจะให้มานั่งปรับพอร์ตนะครับเคลื่อนไหวไปตามเดือนแต่ละสัปดาห์ของ message ที่ทางธนาคารกลางออกมาเนี่ยผมคิดว่าอาจจะไม่เหมาะสมกับการลงทุนระยะกลางถึงยาวเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าจะเป็นต้นทุนนะครับและมีการเสียโอกาสเกิดขึ้นได้ถ้าเกิดว่าหุ้นจะมีการฟื้นตัวขึ้นมานะครับในขณะเดียวกันนะครับเราก็ไม่ได้ถือซะอย่างเดียวนะครับเราก็มีการทยอยขายทำกำไรในบางกลุ่มสินทรัพย์ที่มีการปรับตัวขึ้นมาดีนะครับหรือว่าถึงมูลค่าที่เหมาะสมมูลค่าที่เราคาดหมายไว้นะครับก็จะมีการขายทำกำไรบางส่วนให้ถือเงินสดเพื่อรอลงทุนในราคาสินทรัพย์ที่เหมาะสมในกลุ่มที่น่าสนใจต่อไปนะครับมันคือกลุ่มอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับปรับสัดส่วนของ VPU นะครับก็คือกลุ่มที่เป็น Utility นะครับเน้นกลุ่มกระแสไฟฟ้าการใช้พลังงานไฟฟ้าที่เราลงทุนมาอย่างต่อเนื่องนะครับและกลุ่มที่เป็น ARKG นะครับเรื่องของนวัตกรรมทางการแพทย์นะครับที่ในช่วงเดือนถึง3เดือนที่ผ่านมามีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างดีนะครับเราก็มีทยอยทำ portfolio rebalancing นะครับขายทำกำไรบางส่วนนะครับเพื่อให้อย่างน้อยเราสร้างผลตอบแทนได้ในระยะกลางถึงยาวนะครับค่อยๆทำไปเรื่อยๆทีละน้อยทีละน้อยนะครับแต่จะเห็นว่าในช่วง1เดือนที่ผ่านมาสำหรับเดือน8นะผลตอบแทนค่อนข้างออกไปทางสีแดงเป็นส่วนใหญ่นะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับแล้วก็ตราสารหนี้เนี่ยลงค่อนข้างพอสมควรทีเดียวนะครับถ้าดูตั้งแต่ต้นปีนะครับพอร์ตที่เป็นลักษณะ multi asset นะก็คือมีทั้งหนี้มีทั้งหุ้นเนี่ยอาจจะให้ผลตอบแทนที่แบบไม่ได้สู้ดีนักนะครับเพราะว่าตราสารหนี้เดิมทีเนี่ยจะปรับตัวลงประมาณ 5-10% เนี่ยปีนี้ลงมา 20% ก็มีนะครับผมก็มองว่าตรงนี้มันเป็นความผันผวนที่ส่งต่อมาจากนโยบายทางด้านดอกเบี้ยของธนาคารกลางทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนตรงนี้มันก็เป็นลักษณะที่ได้รับผลกระทบจากตรงนั้นไปด้วยนะครับ ผลตอบแทนของ Monthly Secular Fund ที่ผ่านมานะครับก็ต้องบอกว่าให้ผลตอบแทนที่สอดคล้องไปกับดัชนีหุ้นพอสมควรนะครับก็คือ S&P 500 NASDAQ แล้วก็หุ้นโลกเนี่ยลงประมาณ 4-5% เราก็อยู่ในลักษณะนั้นนะครับเพราะว่าเนื่องจากพอร์ตการลงทุนของเราเนี่ยเป็นลักษณะของ multi asset นะครับมีตราสารหนี้กับอสังหาริมทรัพย์ที่ได้รับผลกระทบในช่วงเดือนที่ผ่านมาค่อนข้างมากนะครับก็ทำให้พอร์ตของเราเนี่ยปรับตัวลงได้พอสมควรนะครับในขณะเดียวกันถ้าเทียบกับหุ้นไทยนะครับหุ้นไทยปรับตัวขึ้นมาได้ดีนะครับและกองทุนหุ้นไทยก็ให้ผลตอบแทนที่ถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับอย่างไรก็ดีนะครับถ้าเราดูในลักษณะของตั้งแต่จัดตั้งกองทุนนะครับถ้าเดือนสิงหาเนี่ยเราอาจจะปรับตัวลงพอสมควรก็จริงนะครับแต่ว่าเรามีสะสมแต้มมาจากเดือนที่ผ่านมาพอสมควรนะครับทำให้ตั้งแต่จัดตั้งกองทุนเนี่ยเรายังถือว่าชนะตัวดัชนีมาตรฐาน แล้วก็ตัว benchmark อยู่พอสมควรนะครับเมื่อเทียบกับสินทรัพย์ใกล้เคียงกัน ก็ถือว่ายังมีความโดดเด่นอยู่ไม่น้อยนะครับ ในส่วนของการปรับพอร์ตนะครับในเดือนที่ผ่านมาเรามีการขายทำกำไรบางส่วนนะครับก็คือ VPU แล้วก็ ARKG นะครับก็คือลดสัดส่วนหุ้นลงมาตามความเสี่ยงนะครับ2 4 และก็ 4% นะครับเป็นการถือเงินสดเพิ่มเติมประมาณ 4%เพื่อลงทุนในสินทรัพย์ที่น่าสนใจหรือราคาที่เหมาะสมกว่านี้นะครับ ก็สรุปเรียบร้อยนะครับสำหรับส่วนที่เป็น Monthly Update ของกองทุน Secular Fund ของเรานะครับต่อไปจะเป็นเรื่องของพัฒนาการในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับเราก็มีการจัดสัมมนาของตัวเกษียณ System นะครับว่าการวางแผนกลยุทธ์ที่เราพัฒนามาเพื่อสำหรับวางแผนเกษียณเนี่ยมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับจัดสัมมนาไปวันเสาร์ที่ 27 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับก็ได้รับการตอบรับค่อนข้างเนืองแน่นทีเดียวนะครับก็เต็มความจุนะครับแล้วก็ล้นด้วยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติกรุณาแวะมาร่วมงานกับเราในวันนั้นด้วยนะครับก็แจกของที่ระลึกกันไปนะครับน่ารักดีนะครับก็ขอบคุณนะครับที่ให้ความสนใจเกี่ยวกับแผนการลงทุน แล้วก็กลยุทธ์ที่เราพัฒนาขึ้นมาเพื่อสำหรับคนที่วางแผนเกษียณโดยเฉพาะนะครับอย่างที่ 2 ก็คือว่าเราเริ่มมีการทำความเข้าใจเกี่ยวกับความต้องการของลูกค้าในกลุ่มต่างๆ มากขึ้นนะครับในการวางแผนเกษียณเนี่ยก็จะมีเกษียณ A นะครับกลุ่มที่แบบจบมาใหม่นะครับเพิ่งมีเงินลงทุนไม่ได้เยอะมาก อยากจะวางแผนระยะยาวนะครับกลุ่ม B ก็คือท่านที่ทำงานมาระดับหนึ่งแล้วนะครับอายุ 40-45 นะครับเริ่มมีเงินก้อน เริ่มต้องจัดการเงินลงทุนนะครับแล้วก็ยังมีการเติมเงินอย่างเรื่อยๆนะครับเพื่อแผนเกษียณของตัวเองในวัย 55 วัย 60 ปีนะครับและกลุ่ม C นะครับคือท่านที่เกษียณมาแล้วเรียบร้อยนะฮะมีเงินก้อนเตรียมมาอย่างดีแล้วนะครับแต่ยังมีประเด็นอยู่ว่าจะจัดการความเสี่ยงยังไง จะวางแผนยังไงให้ถึงเป้าหมายนะครับเราก็พยายามที่จะทำความเข้าใจความต้องการของลูกค้าในแต่ละกลุ่มนะครับว่าเขาควรจะมีพอร์ตหน้าตายังไง แล้วพอร์ตควรจะมีความเสี่ยงแบบไหน และสามารถสร้างผลตอบแทนแบบเงินปันผลดอกเบี้ย หรือผลตอบแทนเติบโตในระยะยาวได้มากตามสัดส่วนที่แตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีเกษียณ B กับเกษียณ C ที่ค่อนข้างถูกพัฒนามาอย่างต่อเนื่องและเกษียณ A เนี่ยเดี๋ยวรอประกาศรอเริ่มใช้ในปีหน้านะครับตอนนี้เป็น B กับ C ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านลองอ่านดูแล้วคุณสมบัติเริ่มใกล้เคียงนะครับอาจจะลองปรึกษากับทางทีมผู้แนะนำการลงทุนของบลจ. Lief Capital ได้นะครับว่าเฮ้ยฉันเหมาะเป็น B เนี่ยหน้าตาพอร์ตเป็นยังไง ฉันเหมาะเป็น C หน้าตาพอร์ตของฉันเป็นยังไงนะครับก็จะมี detail มีรายละเอียดนำส่งให้ได้นะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับเรื่องของ Lief Index นะครับอย่างที่คุยกันไปว่า ทางบลจ.เราก็มีการจัดตั้ง Lief Investment Lab นะครับ คือส่วนที่เป็นวิเคราะห์วิจัยโดยใช้ข้อมูลที่เป็น Big Data นะครับ AI Machine Learning เหล่านี้มาประกอบในการสร้างฐานข้อมูลเพื่อสนับสนุนการตัดสินใจของทีมจัดการลงทุนให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ปัจจุบันนี้เราก็พัฒนาถึงจุดที่เรียกว่าเรามี Lief Index นะครับ ก็คือเป็นตัวที่เอาไว้ predict ว่าสินทรัพย์เสี่ยงอย่างเช่น S&P 500 ตอนนี้มีแนวโน้มจะไปในทิศทางขาขึ้นหรือขาลงมากกว่ากันนะครับ ก็ใช้ข้อมูลที่เป็นBig Data เนี่ยมาประกอบการตัดสินใจนะครับก็จะเป็นการรวมข้อมูลปัจจัยที่มีผลกระทบต่อสินทรัพย์เสี่ยงการลงทุนเหล่านี้เข้ามาประกอบกันเป็นการมองไปข้างหน้าว่ามีแนวโน้มจะไปในทิศทางใดนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็อยู่ในช่วงพัฒนานะครับ จะทยอยทยอยออกมามีข้อมูลให้ดูมากยิ่งขึ้นนะครับ สมมุติฐานเป็นยังไง คาดการณ์แม่นหรือเปล่านะครับ ใช้วิธีไหนนะครับนำไปใช้ประโยชน์ยังไงได้บ้างนะครับ ก็จะอยู่ในเว็บไซต์นะครับ สามารถเข้าไปดูในลิงก์ใน description ได้นะครับ ว่าเราทำไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็จะทยอยอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ท่านจะได้รู้ว่าเรามีเครื่องมือพัฒนาอะไรอุปกรณ์ไหนเนี่ยมาเพื่อสนับสนุนการลงทุนของกองทุนเนี่ยให้ดีมากยิ่งขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจและติดตามกันต่อไปนะครับ วันนี้ก็สรุปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ Monthly Secular Update นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สั้นๆ ให้ท่านสามารถทำความเข้าใจและติดตามตลาดไปด้วยกันได้นะครับ เจอกันใหม่เดือนหน้าเดือนนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ